I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
ปฏิทินฉันนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่นั่งดวงดาวข้างเธออีกหมื่นวันไล่ไปจูบเพชรเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ นะเธอ นะเธอ
ซ้อมเพลงตั้งนี่ให้เพื่อน
จำไม่ได้ เป็นรสหวานอย่างเดียวได้ไหม อ่ะ
นั่นตัดออกก้อนกูอีก
มาหนึ่งผลงานเพลง cover หนึ่งผลงานเพลง cover จากปายปายโอริโอครับ ใครฟังเพลงรสหวานแล้ว
ผมครับ
ฟังแล้วเหรอครับ
ผมจริงๆผมตอนนั้นผมไม่ได้เปิดเองครับ
ครับครับ
ไปเที่ยวอยู่บนรถตู้ มันเปิดกรอกหูผมครับ
หนึ่งผลงานเพลงดีๆจากพี่ๆวงฟรีแฮนด์ครับ
รสหวานรับประทานง่าย
รับประทานง่าย
ร้านนี้เข้ามาไม่
กินดอกไม้ บอกฤดูกาลลงหน้าหนาวพาฉันย้อนไป เวลานั้น ที่เธอนั้น โอบกอดฉัน ไว้ข้างกาย แววตาของเธอ ช่างงดงามจับมือฉัน อยู่ ฉั มีเรา เรื่องวันนั้น เวลานั้น ที่ฉันมีเธอ คนที่คอยบอกฉัน ผ่าน เรื่องราวเลวร้าย ให้มันช่วยบอกฉัน ว่าชีวิตที่เคยมีเธอมีค่า ให้มันยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมแม้มันจะเหลือแค่เพียงร่องรอยจางๆรอยที่เธอยังประทับลงในหัวใจให้ฉันยังได้ชิมรสหวานที่ทรมาน ดังแผลเป็นที่ช่วยเตือนว่าครั้งหนึ่งฉันเคยพบเธอและรำลา ขอให้เริ่มใหม่ และจบด้วยน้ำตาอีกครั้ง หากต้องย้อนไป ลบทุกสิ่ง อาจไม่เข้าใจความสวยงาม และบาดแผล แต่จะหา ให้ฉันมีเธอ คนที่คอยบอกฉัน ผ่าน เรื่องราวเลวร้าย ให้มันคอยบอกฉัน ว่าชีวิตที่เคยมีเธอมีค่า ให้มันยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิมแม้มันจะเหลือแค่เพียงร่องรอยจางๆรอยที่เธอยังประทับลงในหัวใจให้ฉันยังได้ชิมรสหวานที่ทรมาน ดังแผลเป็นที่ช่วยเตือนว่าครั้งหนึ่งฉันเคยพบเธอและรำลา ต่อให้เริ่มใหม่ และจบด้วยน้ำตาอีกครั้ง ฉันยอม เสียงดังๆให้กับสิงห์มิวสิกบ้าง รักและคิดถึงเสมอเจอกันหลังปีใหม่ครับขอบคุณครับ โอ้จากพี่นุ๊ก โอ้โหแอบสั่งช่อดอกไม้มาด้วยเหรอครับ
พี่ก็ ยินดีกับรถใหม่ของเองนะ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ พี่ก็นี่แหละก็เอาเงิน ของพี่มาให้เองแล้วกันก็ใช้เอางี้ พี่ขอ เอาคืนสักหน่อยเถอะวะ พี่ขอคืน พรุ่งนี้พี่จะไปซื้อกางเกง
อ๋ออยากเอาคืนไปใช่ไหมครับ
ไม่ถือซะว่าพี่ให้เองแล้วกันแต่ว่ามัน ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอางี้พี่ขอสัก 2,000 เถอะว่าพี่จะไปซื้อกางเกงพรุ่งนี้ แต่มันก็เป็นเงินพี่นั่นแหละแต่พี่ขอคืนแค่ 2,000 แค่นั้นแหละ
โอ้แถวบ้านเรียกว่าไอ้เต้าแอมแปะ เฮ้ย
อ่านชื่อ
ฟอร์มพี่นุก
โอ้ยพี่ก็ให้เอง เอาจริงๆไม่ต้องใส่ป้ายใส่อะไรก็ได้พี่ไม่ค่อยอยากให้คนรู้สักเท่าไหร่พี่ไปเลย ฮะ โอ้ มาว่ะ อย่าบอกนะว่าฟอร์มพี่ไป เดี๋ยวมันเอาคืน
น่าจะใช่น่าจะใช่
ครับ
ใช่หรือเปล่า
นั่งเครื่องบินมาด้วยกันอยู่ ตกเครื่อง อยู่นี่ แต่ว่าคนละลำ ขอบคุณครับของใครเนี่ย
น้องเก๋ไก่สไลเดอร์
โอ้กุหลาบขาวของเฮ้ยเฮ้ยเป็นบ้าที่อันนี้ เร็วออกมา
เฮ้ยอย่าทำร้ายสัตว์
บ้าดิสัตว์สิเอาเงินกูเนาะ อย่าไปใช้นะลูกตัวเองเป็นสัตว์
ไอ้เต้ากบอยู่เฉยๆไอ้เต้ากบ
เดี๋ยวพี่จะซื้ออาหารให้กินตัวเองไม่ใช้เงินหรอก พระเจ้า กูมันแบงค์ร้อย เจ๊กุหลาบขาวนะครับให้เงินแบงค์พันเยอะมากเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเจ๊กุหลาบขาวด้วยนะครับ
เจ๊อันนี้เจ๊กุหลาบขาว อ่านชื่อ สักหนึ่งรอบให้ชื่นใจ
พี่นุก
พี่ขอคืนสัก 2,000 เถอะวะ
ไปลากพี่กบขึ้นมา ไปลากพี่กบขึ้นมา
พี่กบ
เธอมาทำให้ใจฉัน เธอมาทำให้ใจฉันคิดไปไกล อยากจะมาให้เธอ ลดลงความน่ารักลงมาลดลงมาพี่กบ
ลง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 ย่อลงย่อลง ย่อลง
รู้ไหม ใจฉันมันเยียวยา เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย อย่ามาทำแบบ ตรงนี้มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอทีไร ใจฉันก็วนก็วายคิดถึง รักเธอไป ให้เวลาตรงนี้ฉันคงทำไว้ดี เสียใจทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
พี่กบแดนซิ่งเลย
ใส่เอวใส่เอวใส่เอวด้วยกันพี่กบ
ไปเลยไปเลยไปเลย โยก
เอว
รู้ไหม ว่าใจฉันมันเทียมละลาย เมื่อเธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย
อย่ามาทำแบบตรงนี้มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอ แต่ฉันก็วนก็วายคิดถึงเธอ บอกรักเธอรัก เธอว่า ตรงนี้ฉันคงทำได้ดี เสียใจทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียใจทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียใจทุกทีที่ฉันได้พบกับ
When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still.
Inside the pocket of your
จับเปียกเลย จับ
holding me closer to
ไปทางไหน
I swear it will get easier.
เราขอโทษนะ เราไม่รู้จักคาปิบาร่า เราขอโทษ เราจะกระตุก น่าฮักขนาดเลย
น่าฮักล้ำขนาดเลย
น่าฮักขนาด
น่าฮักขนาดเลย ขอบคุณนะคะ ที่ได้เจอ